สวัสดีครับ ถ่ายคลิปแล้ว วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นสงกรานต์กันนะครับ คุณผู้ชม น้องเป็นตากล้องให้พี่ได้ไหม
ได้ดิ
เดี๋ยวน้องไปยิงสงกรานต์ก่อนไป พี่เสียสละให้น้องๆได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องไปตากล้องให้หน่อยดิ ไม่สนุกเลยอย่างเงี้ย นี่สนุกเลยว่าไหม
ใช่
มันไม่ได้เต็มรถอ่ะพี่ยืมปืนน้องหน่อยได้ไหม น้องลองเล่นปืนพี่ดูสิ เดี๋ยวค่อยเล่น
เล่นยังไงอะ
ถ่ายไว้นะถ่ายไว้นะ ให้ยิงได้ไหม
ยิงเลย
น้อง ลองเล่นบ้างไหม วิน
นู่นนู่นนู่นพี่หลามพี่หลามตรงนู่น
พี่ขอยืมของพี่ดีกว่า
ยัง
รถตำรวจไม่ยิงเนาะ รถตำรวจยิงได้ไหม ไม่ยิงยิงไม่ได้หรอกเขาไม่ให้ยิง น้อง น้องนาวิถือกล้องไปนะ
โอเค
น้องตกน้ำนะไม่ให้ตกน้ำ
โอเค ยิงเลย
ยิงเลย
ยิงเลย น้ำเย็นอ่ะ น้องพี่ยืมปืนหน่อยนะ
เมื่อกี้พี่ยิงรถไฟฟ้าไปแล้ว
พี่ยืมปืนหน่อยนะ
น้องพี่ยิงรถไฟฟ้าไปแล้ว ได้มันเนาะ แค่พี่ยิงครั้งเดียวเอง รถไฟฟ้าผลิตควรจะให้ป้องกันไฟฟ้าป้องกันน้ำมาไหม น้องว่าไหม ที่ยิงไปแล้วมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยรถไฟฟ้า รถไฟฟ้ายิงรถไฟฟ้าไหม รถไฟฟ้ายิงรถไฟฟ้าไหม ยิงได้ก่อนพี่ยิงได้ก่อนไม่บอก ผมเป็นเกรงใจอะ วิ่งได้ไปเลย
น้ำเย็นเปล่า
วิ่งพี่ท้ายห้องพี่ท้ายห้องตัว พี่ครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ
ครับผม
ผมถ่ายคลิปอยู่
ครับ
ลงช่องเนาะ ปกติช่วงสงกรานต์ยูทูบเบอร์เขาไม่ถ่ายคลิปกันเนาะ
เอยอาจจะถ่ายก็ได้นะ
ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ
ถ่าย พี่หลามเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายเสร็จส่งมาให้หนูด้วย
น้องจะไปทำอะไรอ่ะ
เอาลงช่องตัวเอง
จริงเหรอ แล้วพี่จะส่งทางไหนอ่ะ
เดี๋ยว add message หนูไว้ก็ได้เดี๋ยวหนูไป
ใน Facebook ได้ไหม เล่นเฟซไหม
เล่นนะแต่ว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ส่งมาในไลน์ก็ได้แต่ของไม่ต่ำกว่านี้แน่
5 นาทีเนาะ คลิป5 นาที
ห้ามต่ำกว่า5 นาที
ใช่ใช่ใช่
รวมโต๊ะเลยพี่
โอเค นั้นพี่หยุดไว้แค่นี้แล้ว